สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Talkative-Reebmaakui นะคะ วันนี้แอดก็จะมาชวนเพื่อนๆคุยเกี่ยวกับเรื่องทองเค ทองเก๊ ทองปลอมหรือทองจริงค่ะ ในปัจจุบันนี้ช็อปอัญมณี แบรนด์ต่างๆ เริ่มมีการนำทองเคมาขายมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทองเคนั้นคือทองจริงหรือทองปลอมค่ะ แอดมีคำตอบให้เพื่อนๆนะคะ ทองเคคือทองจริงค่ะ แล้วตัว K ย่อมาจากอะไร ตัว K ย่อมาจากคำว่ากะรัตโกลค่ะ หมายถึงความบริสุทธิ์ของทองคำนั่นเอง ทองคำบริสุทธิ์คือทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีค่าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เค นะคะ คำถามแรกนะคะ ที่เพื่อนๆอยากจะถามแอดก็คือ แล้วทองตามร้านทองทั่วไปอ่ะที่เราซื้อมาใส่กันเป็นแหวนเป็นสร้อย ที่เราเรียกกันว่าทองรูปพรรณล่ะคะ มีค่า K หรือไม่ ทองคำรูปพรรณมีค่า K อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งหก เค ค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันที่จริงทองเคมีอยู่ในตลาดอัญมณีมานานมากๆแล้วนะคะ แต่ในบ้านเรามักจะเรียกเขาว่าทองจิวเวลรี่ค่ะ เนื่องจากการที่นำทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หรือทอง เก้าสิบหกจุดห้า มาขึ้นรูปเป็นเครื่องประดับ มีรูปร่างที่ซับซ้อน มีการฝังอัญมณีลงไปในเครื่องประดับชิ้นนั้น ไม่สามารถทำได้ค่ะ เพราะทองคำสองชนิดที่กล่าวมา มีความอ่อนตัวมากนั่นเอง ดังนั้นจึงต้องนำโลหะอื่นมาผสม เพื่อให้สามารถขึ้นรูป เพื่อการฝังอัญมณีลงไปได้ และความแข็งแรงในการสวมใส่มีมากขึ้นด้วยค่ะ โลหะที่นำมาผสมในงานทองจิวเวลรี่ ตัวอย่างนะคะ เช่นเงิน ทองแดง นิกเกิล หรือสังกะสี เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและทนทานในการขึ้นรูปแล้ว ยังสามารถเพิ่มลูกเล่นของสีตัวเรือนในงานทองจิวเวลรี่ได้ด้วยค่ะ สีของทองเคในงานจิวเวลรี่ที่ว่าเป็นลูกเล่นในตัวเรือนน่ะ ก็จะมีทั้งสีทองที่เป็นสีเหลืองๆ เรียกว่า yellow gold pink gold ก็เป็นทองสีชมพู และ white gold ก็เป็นทองสีขาวนะคะ เทคนิคง่ายๆเพื่อนๆจำไว้นะคะ ทองเคอ่ะยิ่งเคสูง มีส่วนผสมของทองคำบริสุทธิ์ยิ่งสูงค่ะ ดังนั้นมูลค่าก็จะสูงขึ้นด้วยทั้งเวลาซื้อและเวลาขายนะคะ ตัวอย่างเช่น ทองคำ เอ่อ สิบแปด เค ก็จะมีราคาสูงกว่าทองคำ เก้า เค ทั้งเวลาซื้อและเวลาขายนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าทองเคที่เพื่อนๆกำลังจะซื้อนั้น มีค่าทองคำบริสุทธิ์ผสมอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ แอดก็มีสูตรง่ายๆมาบอกทุกคนนะคะ ให้เพื่อนๆเอาจำนวน K หารด้วย ยี่สิบสี่ ได้เท่าไหร่แล้วเพื่อนๆก็เอา หนึ่งร้อย คูณ เช่น ทอง สิบแปด เค เอา สิบแปด ตั้งหารด้วย ยี่สิบสี่ ผลลัพธ์เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เพื่อนๆก็เอา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี้ยมาคูณด้วย หนึ่งร้อย ก็เท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นทอง สิบแปด เค ก็มีทองคำบริสุทธิ์ผสมอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจ้า เพื่อนๆก็คงอยากถามแอดต่อใช่ไหมคะว่าเวลาเราซื้อเราดูค่า K หรือค่าเปอร์เซ็นต์ตรงไหน ส่วนใหญ่แล้วทองรูปพรรณหรือทอง K จะมีตราประทับที่เรียกว่า hallmark บอกค่าเปอร์เซ็นต์หรือค่า K ของตัวสินค้าอยู่ที่สินค้าเลยค่ะ ถ้าเป็นสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือก็จะอยู่แถวตะขอ หรือถ้าเป็นแหวนก็จะอยู่ในใต้ท้องแหวนค่ะ มีอีกอย่างนะคะที่แอดอยากบอกเพื่อนๆ ทองคำที่ร้านทอง หรือที่เราเรียกว่าทองรูปพรรณมักจะขายเป็นสลึงเป็นบาท หนึ่งบาทของทองรูปพรรณนั้น หรือทอง เก้าสิบหกจุดห้า จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณนะคะ สิบห้าจุดหนึ่งหก ถึง สิบห้าจุดสองสี่ กรัม หนึ่งสลึงของทองรูปพรรณจะมีค่าอยู่ที่ สามจุดแปด กรัมค่ะ แต่ถ้าทองเคเขามาขายเป็นกรัมนะคะ คราวนี้เพื่อนๆก็คงไม่งงนะคะ ถ้าไปถามทอง สิบแปด เค หรือ เก้า เค หรือ สิบสี่ เค แล้วคนขายบอกน้ำหนักเป็นกรัมกับเพื่อนๆนะคะ สรุปทองเคก็คือทองคำนั่นแหละค่ะ แต่มีโลหะอื่นมาผสม มีคำถามว่าแล้วขายต่อได้ไหมก็ขายต่อได้นะคะ ทองคำหรือทองเค ถ้าเป็นแท้ๆก็ขายต่อได้ทั้งนั้นละค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดที่แอดอยากย้ำสำคัญมากๆเลยนะคะ ปัจจุบันนี้มีทองปลอมออกมาสู่ท้องตลาดจำนวนมากค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อแหวนสักวงทองสักเส้นหนึ่งจากร้านไหนนั้นเพื่อนๆก็ควรเลือกจากร้านหรือแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้ การรับประกันในตัวสินค้าเงื่อนไข การรับประกันการซื้อคืนที่เพื่อนๆก็ต้องสอบถามให้ดีนะคะ ใบรับประกันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆต้องนำสิ่งเหล่านี้มาพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจซื้อเครื่องประดับของเพื่อนๆสักชิ้นหนึ่งนะคะ อี พี นี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใน อี พี หน้า แอดจะนำเสนอเรื่องอะไรติดตามกันด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บายค่ะ บายจ้า บายจ้า